ฝนตกหนักจนกระจกห้องประชุมสั่นเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วตึกสูงกลางกรุงเทพ ชายวัยกลางคนในสูทราคาแพงเงยหน้าจากแฟ้มรายงาน สายตาคมกริบตัวมองไปยังหญิงสาวที่ยืนก้มหน้าอยู่มุมห้อง เธอเป็นใคร เสียงเขากดต่ำเย็นเยือก เธอกลืนน้ำลายยกมือไหว้อย่างประหม่ากลิ่นน้ำยาถูพื้นยังติดเสื้อเธออยู่ ทุกคนเงียบกริบแม้แต่เครื่องปรับอากาศยังดูเหมือนหยุดทำงาน ไม่มีใครตอบไม่มีใครขยับ จนเธอเงยหน้าขึ้นดวงตาคู่นั้นสั่นไหวแต่มั่นคง ดิฉันเป็นลูกแม่บ้านค่ะ พริบตานั้นห้องประชุมเงียบกริบก่อนเสียงกระซิบจะดังขึ้นรอบห้อง ลูกแม่บ้านงั้นเหรอ แล้วเข้ามาในนี้ได้ยังไง หญิงสาวสูดลมหายใจลึกริมฝีปากเม้มแน่น ก่อนจะพูดออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นสำเนียงแปะจนผู้บริหารโตชิบ้าปากค้าง เธอแปลทุกคำทุกวลี ด้วยน้ำเสียงมั่นใจชัดเจนราวมืออาชีพ เศรษฐีทั้งห้องนั่งไม่ติดเก้าอี้หนังราคาแสนดูไร้ค่าไปถนัดตา ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เรียนจากไหน ใครเป็นคนสอน หรือเธอซ่อนอะไรไว้ในอดีต เสียงเดียวในใจทุกคนคือ เธอเป็นใครกันแน่ ตึกสูง 30 ชั้นกลางอโศกบ่ายวันนั้นมีประชุมสำคัญกับกลุ่มนักลงทุนจากโตเกียว คุณกรวัฒน์เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเดินเข้าห้องประชุมพร้อมผู้ช่วย ผู้บริหารญี่ปุ่นรออยู่แล้วแววตาเยือกเย็นสุภาพแต่เด็ดขาด ทุกอย่างต้องแปะเวลาเอกสาร ล่าม แต่ล่ามยังไม่มา เลขาหน้าห้องหน้าซีโทรหาบริษัทภายนอกสายแล้วสายเล่าไม่มีใครว่าง คุณกรวัฒน์เริ่มเคาะโต๊ะเบาๆจังหวะเครียดขึ้นเรื่อยๆ จะให้ฉันคุยเองไหมถ้าไม่มีคนแปล เขาหันไปถามเลขาด้วยเสียงกดดัน เลขาหันซ้ายหันขวาก่อนจะเหลือบไปเห็นเด็กสาวผมมัดเรียบเดินลากไม้ถูพื้นอยู่มุมห้องโถง ออน เธอตะโกนเรียก เด็กสาวตกใจหยุดถูพื้นหันมาด้วยแววตาสับสน มาแปลให้คุณกรวัฒน์หน่อยเร็ว อ่อนแทบไม่เชื่อหูแต่ขาเธอเดินเข้าห้องประชุมไปอย่างช้าๆ เสื้อยูนิฟอร์มแม่บ้านเปียกเหงื่อเธอรู้สึกถึงกลิ่นฝนจากข้างนอก ทุกสายตาจับจ้องบางคนยิ้มเยาะบางคนหรี่ตามองอย่างจับผิด เมื่อเธอเอ่ยคำแรกออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นสำเนียงโตเกียวแบบมาตรฐาน เสียงในห้องประชุมหายไปทันที คุณโยชิมูระผู้บริหารญี่ปุ่นคนโตยิ้มบางๆก่อนหันไปถามคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับนโยบายภาษีที่ดินไทย ออนตอบได้ทุกคำไม่มีลังเลไม่มีสะดุด ทั้งน้ำเสียงความมั่นใจและศัพท์เทคนิคไม่มีตกหล่น หลังผ่านไป10 นาที คุณกรวัฒน์หันมามองเลขาด้วยใบหน้าแปลกใจ เด็กคนนี้จบอะไรมา เลขาส่ายหน้าเบาๆไม่เคยบอกใครเลยค่ะรู้แต่ว่าทำงานส่งเสียแม่ที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัด ออนยืนอยู่ตรงนั้นลูกแม่บ้านที่ไม่มีใครสนใจ แต่ตอนนี้เสียงของเธอทำให้เศรษฐีทั้งห้องต้องนั่งฟัง ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังแววตานิ่งสงบของเด็กสาวคนนั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความพยายามและความลับที่ไม่มีใครกล้าคาดเดา แม่เคยบอกเธอว่า คนเงียบๆมักมีพายุอยู่ข้างใน และวันนี้พายุกำลังเริ่มก่อตัวในห้องประชุมแห่งนี้ เสียงนาฬิกาเดินต่อไปอย่างช้าๆทุกวินาทีในห้องประชุมเหมือนถูกยืดออก คุณโยชิมูระเอนหลังพิงเก้าอี้หนังแท้ใบหน้าเรียบนิ่งแต่แววตานั้นเปลี่ยนไปแล้ว เขากระชับเนคไทก่อนเอ่ยประโยคใหม่ยาวขึ้นซับซ้อนขึ้น เราอยากทราบว่าการเปลี่ยนแปลงภาษีที่ดินใหม่ในกรุงเทพจะกระทบกับโครงการที่คุณเสนออย่างไร ออนเงยหน้าขึ้นมองชายตรงหน้าไม่หลบไม่กลัว เธอแปลคำถามนั้นเป็นไทยให้คุณกรวัฒน์พร้อมเน้นประเด็นสำคัญด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณกรวัฒน์ฟังจบแล้วตอบกลับยาวเหยียดเสียงต่ำลงทุกประโยคราวกับกลัวคำตอบจะสั่นไหว ออนฟังอย่างตั้งใจไม่พลาดแม้แต่ตัวเลขจุดทศนิยม เธอแปลกลับเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม สำเนียงแปะจังหวะการพูดเหมือนนักล่ามืออาชีพที่ผ่านการเจรจาระดับโลกมาแล้วนับสิบครั้ง ใบหน้าของผู้บริหารญี่ปุ่นเริ่มเปลี่ยนสีหน้าเย็นชาถูกแทนที่ด้วยความสนใจอย่างชัดเจน บางคนลุกขึ้นมาเปิดโน้ตบุ๊กบันทึกคำพูดเธอไว้ทุกคำ ไม่มีใครในห้องสงสัยแล้วว่าเธอเป็นใคร แต่คำถามใหม่คือเธอไปเรียนมาจากที่ไหนกันแน่ หลังการประชุมยืดเยื้อไปกว่า2 ชั่วโมง ข้อตกลงเบื้องต้นก็ได้บทสรุปที่น่าพอใจ เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากปลายโต๊ะ ออนยังคงยืนอยู่ที่เดิมเสื้อแม่บ้านยังเปียกชื้น แต่สีหน้าของเธอสงบแน่นิ่ง คุณออน คุณโยชิมูระเรียกเธอเป็นครั้งแรกด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก คุณเรียนภาษาญี่ปุ่นมาจากที่ไหนครับ ทุกคนในห้องหันมามองทันที ออนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ ดิฉันไม่เคยเข้าเรียนที่ไหนค่ะ เสียงซุบซิบเริ่มดังอีกครั้ง แล้วทำไมถึงพูดได้ขนาดนี้ เธอโกหกหรือเปล่า ออนยิ้มบางดวงตาสะท้อนแสงฝ้าจากเพดาน แม่เคยเป็นแม่บ้านที่บ้านคนญี่ปุ่นค่ะ ตอนเด็กดิฉันตามแม่ไปทำความสะอาดทุกวัน นายจ้างเปิดทีวีเป็นภาษาญี่ปุ่นตลอดเวลาเปิดวิทยุเปิดข่าวทุกอย่างดิฉันนั่งฟังทุกวัน ไม่มีใครสอนไม่มีตำรามีแต่ห้องครัวเก่าๆกับเสียงภาษาที่ไม่เข้าใจ คุณโยชิมูระชังกะก่อนจะถามอีก แล้วคุณเรียนอ่านเขียนจากที่ไหน ตอนโตดิฉันหาหนังสือจากร้านหนังสือเก่าแอบเก็บเงินซื้อทีละเล่มอ่านเองแปลเอง ดูข่าวดูซีรีส์ญี่ปุ่นทุกคืนหลังเลิกงาน บางคืนไม่มีไฟใช้ดิฉันก็จุดเทียนอ่าน คุณกรวัฒน์ปรีตาสีหน้าเหมือนเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง เสียงในห้องเงียบอีกครั้ง แล้วทำไมไม่เคยบอกใครเลขาสาวถามเสียงแผ่ว ไม่มีใครถามค่ะออนตอบสั้นๆก่อนจะยกมือไหว้แล้วก้าวถอยหลังเตรียมจะออกจากห้อง ทันใดนั้นเองคุณโยชิมูระลุกขึ้น เขาเดินไปตรงหน้าออนแล้วยื่นนามบัตรของเขาให้เธอด้วยมือสองข้าง คุณคือทรัพยากรที่เราไม่ควรปล่อยผ่าน อรงักมองนามบัตรในมือ ตัวอักษรคันจิเรียงเป็นระเบียบสะอาดและทรงพลัง เขาคือประธานฝ่ายพัฒนาองค์กรของกลุ่มธุรกิจที่มีบริษัทในเครือทั่วเอเชีย หากคุณสนใจเขาพูดต่อเรามีทุนให้เรียนต่อที่โตเกียว ห้องประชุมเงียบงันราวกับเวลาในโลกหยุดลง เธอมองนามบัตรอีกครั้ง ก่อนภาพในใจจะย้อนกลับมามือแม่ที่สั่นระริกในห้องนอนเก่าๆกลางบ้านไม้ปลายทุ่งนา เสียงหอบหายใจของคนที่เธอรักที่สุดกำลังรอเงินส่งยาจากโรงพยาบาล หัวใจของเธอกระตุกเบาๆอ่อนเงยหน้าขึ้นดวงตาเริ่มแดงแต่เสียงยังมั่นคง ขอบพระคุณค่ะแต่ตอนนี้ดิฉันยังไปไม่ได้ คุณโยชิมูระชังกะเหมือนไม่คาดคิดกับคำตอบ แม่ดิฉันยังป่วยค่ะถ้าไปใครจะดูแลท่าน เขามองเธออยู่นานก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ หากคุณเปลี่ยนใจติดต่อมานะครับเราจะรอ เขาหันไปพูดกับเลขาเป็นภาษาญี่ปุ่น คนแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆอย่าปล่อยให้เธอหลุดมือ หลังจากผู้บริหารญี่ปุ่นออกจากห้อง คุณกรวัฒน์เดินมาหาออนพร้อมรอยยิ้มบางๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนจากชายคนนี้ ออนจากนี้เธอไม่ต้องถูพื้นแล้วนะ เธอจะได้ย้ายขึ้นไปทำงานกับทีมต่างประเทศ ออนรู้สึกขาอ่อนแรงน้ำตาร้อนๆไหลโดยไม่ทันรู้ตัว เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่ในใจของหญิงสาวคนนั้นมีแสงสว่างเล็กๆเริ่มลุกโชนขึ้นมาแล้ว เธอกำลังจะก้าวจากมุมมืดของห้อง ไปสู่ที่ที่ไม่มีใครกล้าคาดคิดว่าลูกแม่บ้านคนหนึ่งจะไปถึงได้จริง ตึกศูนย์กลางอโศกเริ่มเงียบลงหลังเลิกงาน ไฟในห้องประชุมดับลงทีละดวงเหลือเพียงแสงจากโคมข้างประตู ออนเดินช้าๆผ่านโถงทางเดินที่เคยเดินผ่านนับพันครั้ง วันนี้ต่างออกไป เธอไม่ได้ถือถังน้ำไม่ได้สวมถุงมือยาง ในมือเธอมีเพียงแฟ้มเอกสารบางเล่มที่เลขาใหม่ของฝ่ายต่างประเทศยื่นให้เมื่อครู่ เตรียมตัวเข้าร่วมประชุมพิเศษกับฝั่งยุโรปวันศุกร์นี้นะออน เสียงผู้ช่วยฝ่ายต่างประเทศยังติดอยู่ในหู มีเอกสารบางส่วนเป็นภาษาญี่ปุ่นปนกับฝรั่งเศสลองดูว่าพอช่วยได้ไหม ออนตอบเพียงพยักหน้าเบาๆหัวใจเธอเต้นรัวทั้งตื่นเต้นทั้งหวั่นไหว เธอเปิดแฟ้มขณะนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน ข้างในเต็มไปด้วยตัวหนังสือเล็กจิ๋วชัดเจนเรียงแน่น ภาษาฝรั่งเศสบางคำเธอจำได้จากโปสเตอร์ในห้องน้ำของโรงแรมที่เธอเคยทำงานชั่วคราวเมื่อ5 ปีก่อน ตอนนั้นไม่มีใครสนใจเด็กสาวที่หยุดถูพื้นไปจ้องดูโปสเตอร์น้ำหอมอยู่นานสองนาน L Elegance Dance Choque Super เธอพึมพำเบาๆพลางยิ้มให้ตัวเอง โลกที่เคยไกลกำลังใกล้เข้ามา แต่เธอก็รู้ทุกอย่างยังไม่จบ เมื่อถึงบ้านเช่าหลังเล็กในชุมชนแออัดซอยแคบแทบเดินสวนไม่ได้ ออนถอดรองเท้าเงียบๆเดินเข้าไปในห้องที่มีเพียงเตียงไม้เก่าๆกับตู้เสื้อผ้าขนาดเล็ก แม่ของเธอนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่มบางร่างกายซูบผอมใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย เสียงลมหายใจแผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ อรย่อตัวลงคุกเข่าข้างเตียงวางแฟ้มลงเบาๆแล้วเอื้อมมือจับมือนุ่มที่เคยลูบหัวเธอตอนเด็ก มือที่เคยล้างจานกวาดบ้านรับจ้างเย็บผ้าทั้งคืน วันนี้เขาให้หนูขึ้นไปทำงานข้างบนแล้วนะเธอกระซิบเบาๆไม่ได้ถูพื้นแล้ว น้ำตาเริ่มเอ่อในตาเธออีกครั้ง แม่ขยับนิ้วเบาๆตอบรับโดยไม่ลืมตา ราวกับรับรู้แม้ในฝัน คืนวันนั้นออนไม่ได้นอนเธอนั่งเรียนภาษาฝรั่งเศสจากแอปฟรีในมือถือเก่าๆเสียงสำเนียงต่างชาติบอกคำศัพท์ทีละคำเธอจดลงกระดาษด้วยลายมือที่ซ้อมมาเองไม่เคยผ่านโรงเรียนแพงๆไม่เคยมีครูสอน ทุกเช้าเธอจะเปลี่ยนเครื่องแบบเป็นชุดใหม่เสื้อเชิ้ตสีขาวเรียกกระโปรงเข้ารูป ไม่มีตราแม่บ้านไม่มีรอยน้ำยาถูพื้น มีเพียงรอยยิ้มที่ยังประหม่าและความตั้งใจแน่ในใจ โต๊ะทำงานของเธออยู่ติดหน้าต่างมองเห็นแสงแดดลอดตึก มีกระถางต้นไม้เล็กๆบนมุมโต๊ะที่รุ่นพี่ในแผนกซื้อให้ เอาไว้ดูแลระหว่างแปลเอกสารจะได้ไม่เครียดเขาว่าแบบนั้น ออนยิ้มขอบคุณเบาๆก่อนหันกลับมาทำงาน แต่เรื่องของออนไม่ได้เงียบอยู่นาน คลิปจากกล้องวงจรปิดในห้องประชุมวันนั้นถูกแชร์ในกลุ่มภายใน ผ่านไปไม่กี่วันเพจข่าวธุรกิจในไทยเริ่มพูดถึงหญิงสาวลึกลับในห้องประชุมโตชิบะ และไม่นานนักสื่อกระแสหลักก็ตามมา ลูกแม่บ้านที่แปลญี่ปุ่นจนเศรษฐีอึ้ง หญิงสาวจากชุมชนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะพูดได้หลายภาษา เธอเป็นใคร คำถามที่ไม่มีใครตอบได้ชัดเจนยังวงเวียนอยู่ หัวหน้าฝ่ายบุคคลถูกเรียกสัมภาษณ์ คุณกรวัฒน์เองก็ให้ข่าวสั้นๆว่าเด็กคนนี้เราควรให้โอกาส ออนเริ่มถูกเชิญไปพูดในงานเล็กๆของมูลนิธิเพื่อการศึกษา เธอไม่ได้ปฏิเสธแต่ทุกครั้งที่พูดจบเธอจะรีบกลับบ้าน กลับไปหาแม่ที่ยังต้องพยุงตัวด้วยยากล่องเดิม กลับไปนั่งอ่านคำศัพท์ใหม่ในแสงไฟสลัวของห้องเช่า ไม่มีอะไรหรูหราไม่มีสปอตไลท์ มีเพียงเสียงในหัวเธอที่ยังเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าอย่าหลงทางอย่าหยุดพัฒนาและอย่าให้ความฝันกลายเป็นแค่ข่าววันเดียว แต่ในความสงบมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในเงามืด ชายแปลกหน้าในชุดสูทเรียบหรูเดินเข้าไปในสำนักงานของคุณกรวัฒน์โดยไม่แจ้งล่วงหน้า เขาไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่สื่อ ไม่ใช่ใครที่คุ้นหน้าในแวดวงธุรกิจ เขาวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ ในนั้นมีภาพของอรต้อนยังเป็นเด็ก มีใบสมัครงานปลอม และสำเนาบางอย่างที่ทำให้คุณกรวัฒน์ถึงกับชะงัก คุณจะให้เธอขึ้นสูงไปกว่านี้อีกหรือ เสียงเย็นเฉียบของชายแปลกหน้าดังขึ้น คุณรู้จักเธอดีพอหรือยัง คุณกรวัฒน์หันกลับมามองแฟ้มเอกสาร หัวใจเริ่มหนักรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังคลี่คลายออกมา ความลับที่อาจไม่ได้งดงามอย่างที่ใครๆคิด ด้านนอก ออนยังคงแปลเอกสารอยู่เงียบๆไม่รู้เลยว่าอดีตที่เธอพยายามกลบฝังกำลังถูกขุดขึ้นมา และเมื่อมันถูกเปิดเผย มันอาจไม่ได้เปลี่ยนแค่ตำแหน่งงานของเธอ แต่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิต ฝนตกหนักในเย็นวันอังคาร ฟ้าครึ้มเหนือกรุงเทพบีบให้ผู้คนเร่งฝีเท้าหลบละอองน้ำใต้ชายคาตึกสูง เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนแม้แต่ในชั้น 24 ของอาคารสำนักงานกลางสุขุมวิท ออนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานตามปกติ สายตาเธอกวาดผ่านแผ่นกระดาษแปลฉบับใหม่ที่เพิ่งส่งมาจากโตเกียว หัวข้อเป็นเรื่องนโยบายการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนภาษาญี่ปุ่นเต็มหน้ากระดาษ ระหว่างบรรทัดมีตัวหนังสือฝรั่งเศสแทรกอยู่ประปราย เธออ่านอย่างใจเย็นแต่รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศ เหมือนมีใครกำลังจับตามองอยู่จากมุมที่เธอมองไม่เห็น เสียงโทรศัพท์โต๊ะหัวหน้าดังขึ้น เสียงสั้น ทุ้ม คุณกรวัฒน์รับสายอย่างรวดเร็วสายตาเขาขึงตึงทันทีที่ได้ยินเสียงปลายสาย ครับคุณแน่ใจนะว่าเป็นเธอ เสียงเขาเบาลงราวกับกลัวใครจะได้ยิน ได้ส่งเอกสารมาให้ผมก่อนอย่าให้ฝ่าย HR เห็น เขาวางสายลงสีหน้าไม่เปลี่ยนแต่มือที่ถือปากกากระชับแน่นขึ้น ช่วงบ่ายวันถัดมา ออนถูกเรียกไปพบที่ห้องผู้บริหารชั้นบน ไม่ใช่ห้องประชุมใหญ่ไม่ใช่ห้องฝ่ายต่างประเทศ แต่เป็นห้องที่ประตูทำจากไม้สักมีตราสัญลักษณ์ของบริษัทติดบนผนัง ภายในห้องเงียบสนิท คุณกรวัฒน์นั่งอยู่ตรงปลายโต๊ะใหญ่ด้านข้างเขามีชายคนหนึ่งนั่งพิงเบาะหนัง ชายแปลกหน้าในชุดสูทเข้มสวมแว่นทรงสี่เหลี่ยมหน้าเรียบเฉย ออนเชิญนั่งคุณกรวัฒน์กล่าวเสียงเรียบ ออนยกมือไหว้เบาๆก่อนนั่งลงตามคำเชิญ เรามีเรื่องอยากถามเธอเล็กน้อย ชายแปลกหน้าวางแฟ้มเอกสารลงตรงหน้าเธอ ในนั้นมีภาพถ่ายเก่าซีดจางไปตามกาลเวลา ภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังยืนอยู่หน้าบ้านไม้ริมคลอง ในมือถือกระเป๋านักเรียนสีซีดมีตราโรงเรียนประถมเล็กๆที่ออนจำได้แม่น หัวใจเธอเต้นช้าลงทีละจังหวะ คุณออนใช่ชื่อจริงของคุณหรือเปล่า เสียงชายแปลกหน้าดังขึ้นเป็นสำเนียงกลางๆไม่มีอารมณ์ใดๆปน ออนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆใช่ค่ะเป็นชื่อที่แม่ตั้งให้ตั้งแต่เล็ก แต่ในทะเบียนบ้านฉบับเก่าระบุชื่ออีกชื่อหนึ่ง เขาเปิดเอกสารแผ่นถัดไปแสดงภาพสำเนาบัตรประจำตัวที่เคยถูกยื่นสมัครงานเมื่อ5 ปีก่อน ชื่อสกุลนั้นไม่ตรงกับในประวัติของออนในปัจจุบัน คุณกรวัฒน์วางมือบนโต๊ะอย่างหนักแน่น ออนช่วยบอกผมได้ไหมว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนประวัติ ออนหลับตาลงช้าๆลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะ ตอนเด็กแม่ต้องพาหนี เธอพูดเบาๆเสียงสั่นเล็กน้อย เราหนีออกจากบ้านตอนกลางคืนไปพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวแม่อุ้มฉันและวิ่งหนี เพราะพ่อจะขายฉันให้เจ้าหนี้ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที แม้แต่เสียงแอร์ก็เหมือนหยุดไป แม่พาฉันหนีมาอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพซ่อนตัวเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทุกอย่าง เราไม่เคยมีทะเบียนบ้านเป็นของตัวเองไม่เคยมีเอกสารจริงทุกอย่างแม่หามาเพื่อให้ฉันมีโอกาสได้เรียนบ้าง แม่บอกว่าถ้าใครรู้เขาจะตามกลับมา ชายแปลกหน้าขมวดคิ้ว แต่ตอนนี้พ่อของคุณเสียชีวิตแล้วและเจ้าหนี้ชุดเดิมไม่มีอิทธิพลอีกต่อไป ออนเงยหน้ามองเขา แต่แผลมันยังอยู่ค่ะ เธอชี้ที่อกของตัวเองเบาๆฉันยังจำเสียงร้องไห้ของแม่คืนนั้นได้ยังจำได้ว่าเราต้องหลบใต้ถุนบ้านกลางพายุเพราะกลัวเขาจะตามมาเจอ คุณกรวัดถอนหายใจยาว เขามองหน้าออนอยู่นานก่อนพูดช้าๆผมไม่สนใจว่าคุณชื่ออะไรหรือเกิดที่ไหน เสียงเขานุ่มลงกว่าทุกครั้ง ผมสนใจว่าคุณทำงานได้ดีแค่ไหนและคุณทำให้ทั้งบริษัทเปลี่ยนมุมมองเรื่องศักยภาพของคนได้อย่างไร เขาลุกขึ้นเดินมายืนตรงหน้าเธอ เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้ถ้าคุณไม่อยากให้ใครรู้ ชายแปลกหน้าเก็บแฟ้มกลับอย่างเงียบๆก่อนเดินออกจากห้องไปโดยไม่กล่าวลา ออนนั่งอยู่เพียงลำพังกับคุณกรวัด เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งข้างนอกกระจก หยดน้ำเกาะกระจกเป็นเส้นยาวราวกับน้ำตาที่ไม่กล้าตกลงมา ขอบคุณค่ะออนเอ่ยเสียงแผ่ว หนูแค่ไม่อยากให้ใครต้องอับอายเพราะอดีต คุณกรวัดวางมือบนไหล่เธอเบาๆคนที่ต้องอายควรเป็นคนที่เคยทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งต้องหนีจากบ้านตอนกลางคืน ออนยิ้มทั้งน้ำตา และเป็นครั้งแรกที่เธอรู้ว่า บางอดีตไม่จำเป็นต้องลืม แค่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นพลังเท่านั้นเอง ฝนยังไม่หยุดตกตลอดคืน ไฟถนนสะท้อนละอองน้ำที่เกาะกระจกหน้าต่างรถเมล์สาย 136 ออนนั่งอยู่ริมหน้าต่างมือยังวางบนกระเป๋าผ้าเก่าใบเดิมที่แม่เย็บให้เมื่อตอนม.3 ในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงที่วงเวียนไม่จบ คำพูดของคุณกรวัด สายตาของชายแปลกหน้า ภาพจากแฟ้มเอกสาร เสียงรองเท้าวิ่งบนพื้นไม้วันนั้นเมื่อ10 กว่าปีก่อน เสียงแม่ร้องไห้ในความมืด แต่เหนือสิ่งอื่นใดเธอรู้ว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป โลกที่เธอเคยคิดว่าไกลเกินเอื้อมกำลังเปิดประตู และในนั้นไม่ใช่แค่ความฝันหากแต่เต็มไปด้วยกับดักความอิจฉาและคำถามจากผู้คนที่ไม่รู้จักเธอจริง เมื่อถึงบ้านออนพบว่าไฟห้องดับทั้งแถว ชุมชนเก่าริมคลองยังคงมืดสลัวเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน เธอใช้แสงจากมือถือส่องทางเดินแคบๆเข้าไปยังบ้านหลังเล็ก แม่ยังนอนอยู่บนฟูกบางๆเสียงลมหายใจแผ่ว บนโต๊ะมีซองยาพร้อมแก้วน้ำครึ่งใบ อรย่อตัวลงอย่างเงียบเชียบลูบมือแม่เบาๆข้างใต้ความเหนื่อยล้าของวันเธอรู้ดีว่าทุกสิ่งที่ได้มาไม่ใช่เพื่อตัวเธอเท่านั้น แม่หนูจะไม่ให้ใครทำร้ายเราอีก เสียงเธอเบาจนแทบไม่หลุดออกจากริมฝีปาก ไม่ว่าจะอดีตไหนหรือใครจะขุดอะไรมาก็ตาม คืนนั้นออนฝันถึงบ้านเก่าบ้านไม้ใต้ถุนสูงติดคลองเล็กๆเธอเห็นตัวเองในวัย7 ขวบวิ่งเล่นกับแม่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเสียงรองเท้าตบพื้น มีแค่แสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ กับกลิ่นของน้ำสบู่ที่แม่เคยใช้ซักผ้า เช้าวันต่อมา ออนได้รับอีเมลจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท เรื่องด่วนขอให้คุณออนเข้าร่วมการประชุมพิเศษกับตัวแทนจากฝรั่งเศสและญี่ปุ่นพร้อมกันในวันศุกร์ ด้านล่างแนบเอกสารสรุปแผนยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคพร้อมบันทึกเสียงภาษาอังกฤษญี่ปุ่นและฝรั่งเศส เธออ่านข้อความทั้งหมดด้วยหัวใจที่แน่นแต่มั่น ในตาเธอไล่อ่านทุกบรรทัดก่อนลงมือแปล ไม่มีอาการมือสั่นไม่มีความกลัวในแววตา วันศุกร์ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 25 เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ชายชราจากฝั่งญี่ปุ่นนั่งหัวโต๊ะด้านซ้ายมีมาดามเอลิซาเบธจากฝรั่งเศสใบหน้าเคร่งขรึม ผู้แปลหลายคนถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าแต่ออนได้รับเชิญในฐานะผู้ประสานเสียงคนสำคัญ เมื่อเริ่มการประชุมออนรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอจะต้องแปลไม่ใช่แค่คำพูด แต่รวมถึงอารมณ์น้ำเสียงและเจตนาเบื้องหลังแต่ละประโยค เราต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงของมาดามเอลิซาเบธชัดเจน หนักแน่น ออนแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นทันทีไม่เพียงแปลความหมายแต่ส่งผ่านจังหวะและโทนเสียง ชายชราจากฝั่งญี่ปุ่นพยักหน้าช้าๆต่อมาเขาพูดด้วยสำเนียงถ้อยคำโบราณแบบเคียวโตะ น้ำเสียงนิ่ง เยือกเย็น ออนฟังจนจบก่อนแปลกลับเป็นภาษาฝรั่งเศสเพราะอธิบายวัฒนธรรมบางจุดที่แฝงไว้ มาดามเอลิซาเบธชะงักไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้นว่า หญิงสาวคนนี้เข้าใจในภาษาที่ไม่มีอยู่ในพจนานุกรม ห้องประชุมเงียบ คุณกรวัฒน์เหลือบมองออนแววตาเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิ หลังจบการประชุม ออนเดินออกมาจากห้องอย่างเงียบเชียบ หลายคนจับตามองบางคนมองด้วยความทึ่ง บางคนด้วยสายตาที่แฝงความอิจฉา หญิงสาวจากชุมชนเล็กๆลูกสาวของแม่บ้านที่ไม่มีแม้แต่ทะเบียนบ้านเป็นของตัวเอง กลับยืนอยู่ในห้องที่มีแต่ผู้คนจากอีกซีกโลก แต่เส้นทางยังไม่จบ หลังห้องประชุมมีชายคนหนึ่งรออยู่ในเงามืด เขาสวมหมวกแก๊ปใบหน้าเก่าแก่แต่สายตาแหลมคม ในมือล้วงเอาเอกสารบางอย่างส่งให้ผู้หญิงวัยกลางคนที่เพิ่งเดินตามมา เธอคือภรรยาของหนึ่งในกรรมการบริษัท และในมือเธอ คือเอกสารชุดใหม่ที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เกี่ยวกับอดีตของแม่ออน และความเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลรายใหญ่เมื่อ 20 ปีก่อน เกมที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แน่นอนต่อไปนี้คือบทสรุปของเรื่องราวในรูปแบบภาษาไทยเต็มรูปแบบพร้อมอารมณ์เข้มข้นและจุดหักมุมที่น่าติดตาม ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศยังคงพัดเบาๆในห้องทำงานชั้นสูงสุดของอาคาร ออนนั่งอยู่เงียบๆหน้าโต๊ะทำงานของตัวเองสายตาเธอมองออกไปยังท้องฟ้าเหนือเส้นขอบตึก ก้อนเมฆลอยเอื่อยราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก แต่ภายในใจเธอกำลังสั่นสะเทือน หลังจากบทสนทนาในห้องผู้บริหารเมื่อวาน ออนกลับไปนั่งทบทวนทุกคำพูดทุกสีหน้าและทุกความรู้สึกที่แล่นเข้ามาอย่างไม่หยุดพัก ความลับที่เธอเก็บไว้ทั้งชีวิตถูกเปิดเผยในเวลาไม่ถึง10 นาที แม้ผู้บริหารยังเชื่อมั่นในตัวเธอแม้ทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ แต่กำแพงบางอย่างในใจเธอยังไม่พังลง เสียงแจ้งเตือนจากคอมพิวเตอร์ดังขึ้น อรก้มมองเป็นอีเมลฉบับใหม่จากฝ่ายบริหาร หัวข้อการประชุมวาระลับภายใน 48 ชั่วโมง แต่สิ่งที่แนบมาพร้อมกันคือภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพชายคนหนึ่งส่งเอกสารบางอย่างให้ภรรยาของกรรมการบริษัท ชายคนนั้นเธอจำได้แม่นยำ อดีตลูกน้องของนักการเมืองคนเดียวกับที่เคยทำร้ายแม่เธอเมื่อ2 ทศวรรษก่อน หัวใจอ่อนเต้นแรง เธอรู้แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องบริษัท นี่คือการตามล้างบัญชีจากอดีต เธอกลับบ้านในเย็นนั้นเจอแม่กำลังนั่งอยู่กับสมุดบันทึกเก่าๆ กลิ่นกระดาษเก่าปะปนกับกลิ่นยาหม่องในห้องเล็กๆ แม่เงยหน้ามองเธอด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาของคนที่พร้อมยอมรับทุกอย่าง หนูรู้แล้วใช่ไหม ออนพยักหน้า เธอยื่นสมุดเล่มนั้นขึ้นสูงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ แม่เราจะไม่หนีอีกแล้ว คืนนั้นออนใช้เวลาทั้งคืนจัดเรียงเอกสาร เธอเขียนจดหมายถึงกรรมการตรวจสอบบริษัทพร้อมแนบสำเนาหลักฐานทุกฉบับ รวมถึงจดหมายของแม่ที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี เช้าวันรุ่งขึ้น เอกสารทั้งหมดถูกส่งถึงมือคณะกรรมการใหญ่ และในเวลาไม่ถึง1 วัน ข่าวภายในองค์กรก็สั่นสะเทือน คนที่เคยพยายามทำลายเธอถูกพักงานและเข้าสู่กระบวนการสอบสวนภายใน แต่เรื่องยังไม่จบ เย็นวันเดียวกัน ออนถูกเรียกเข้าห้องประชุมพิเศษอีกครั้ง ที่นั่นมีผู้บริหารระดับสูงจากญี่ปุ่นฝรั่งเศสและไทยร่วมโต๊ะกัน เธอนั่งตรงกลางมือวางนิ่งบนเอกสาร ชายชาวญี่ปุ่นลุกขึ้น วันนี้ไม่ใช่แค่การประชุมแต่เป็นการยอมรับ เขายื่นเอกสารบางอย่างให้เธอ หนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ คุณออนได้รับเลือกให้เป็นผู้บริหารฝ่ายวัฒนธรรมและการสื่อสารระหว่างประเทศของภูมิภาคเอเชีย ทุกคนลุกขึ้นปรบมือ แต่น้ำตาออนกลับไหลเงียบๆเธอก้มหน้าลง ในหัวใจเต็มไปด้วยเสียงของแม่ที่เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งในวันที่ฟ้าไม่มีแสง ลูกอาจเกิดมาในที่ต่ำแต่ถ้าใจไม่ต่ำลูกจะยืนได้สูงกว่าใครทั้งนั้น เธอก้าวออกจากห้องประชุม ตรงไปยังชั้นล่างสุดของอาคาร ที่หน้าประตูมีแม่ยืนรออยู่ในชุดผ้าถุงเก่าๆกับรอยยิ้มที่ไม่เคยเปลี่ยน ออโรเข้ากอดแม่แน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่มีคำพูดใด มีเพียงสองคนที่ผ่านพายุมาได้ด้วยมือเปล่ากับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และในแสงสุดท้ายของเย็นวันนั้น ลูกสาวของแม่บ้านธรรมดา คือผู้หญิงที่เปลี่ยนเกมทั้งระบบ ด้วยความจริงด้วยความรัก และด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว